สวัสดีค่ะวันนี้วันหยุดสบายๆนะคะ
สวัสดีครั บ
มาพบกับเราสองคนค่ะ วันนี้การ์ตูนเว้นเคค่ะ
และเจแปนเบนซ์ NK เหมือนเดิมเลยครับ วันนี้แปลกๆนะครับว่าเพราะไม่เคยใส่ชุดสีขาวไลฟ์เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าปกติน้องการ์ตูนเนี่ยใช้รถที่บ้านเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณกี่หมื่นโลครับ
อ้าว ตูนใช้รถประมาณ 10,000 ถึง 20,000 โลเลยค่ะ เพราะว่าขับจากที่บ้านมาที่ทำงาน แถมเย็นนะคะ ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนอีก ถือว่าใช้รถเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วครับ คนส่วนใหญ่ปกติใช้รถที่บ้านเนี่ยก็จะประมาณสักหมื่นกว่าโลถึง 20,000 โลนะครับ และที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 9,000 กิโลเท่านั้นครับน้อยมากๆนะครับประหยัดกว่ามือหนึ่งไปเกือบ 800,000 บาทเลยนะครับ
โห อยากรู้แล้วค่ะว่ารถรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะไรกันคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับกับ Mercedes-Benz C250 Coupe ตัวสปอร์ตนะครับ
สำหรับรถ C250 Coupe คันนี้นะคะ เป็นรถที่อยู่ในตระกูล C-Class ค่ะ แต่มีลักษณะแบบเป็นคูเป้นะคะ มาด้วยกัน 2 ประตู แต่มีถึง 4 ที่นั่ง สามารถใช้งานได้กว่ารถทั่วไปค่ะ จะไม่ว่าใช้งานคนเดียวใช้งานกับแฟน
ใช่แล้วครับ
หรือว่าครอบครัวขนาดเริ่มต้นก็สามารถใช้คันนี้ได้นะคะ โดดเด่นด้วยดีไซน์และรูปทรงแบบสปอร์ตค่ะ
ครับ
จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปไล่กันดูดีกว่านะคะ
ครับ ดีไซน์ของเขานะครับใหม่ใหม่หมดจดเลยนะครับกับตัว W205 นะครับไฟหน้าที่เป็นแบบ LED Intelligent Light System นะครับมาพร้อมกับกันชนหน้าแบบสปอร์ตครับเรามาดูดีไซน์ของตัวล้อนะครับขนาดถึง 19 นิ้วนะครับเพิ่มความสวยงามเต็มซุ้มล้อนะครับดูสวยงามมากๆใครที่ชื่นชอบรถคูเป้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับความคิดของผมนะครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ
มาถึงด้านข้างของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวตูนจะพาให้ดูค่ะ หลังคานะคะจะมีแนว slope มาจนถึงฝาท้ายเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของรถคูเป้นะคะ และยังมาด้วยกระจกแบบ light frame ด้วยค่ะ ตูนนะชอบกระจกแบบนี้มากๆเลย แล้วอีกหนึ่งอย่างคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ อย่างสี Selenite Grey ค่ะ ต้องบอกว่าขับโดดเด่นบนท้องถนนอย่างแน่นอนค่ะ
ด้านท้ายของเขาครับดีไซน์เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับสะกดทุกสายตาบนท้องถนนอย่างแน่นอนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่แรงด้วยนะครับ
เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินเทอร์โบ 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซีกับอีก 211 แรงม้าเลยนะคะพี่แปน
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งแรงและทั้งประหยัดด้วยนะครับเวลาขับบนถนนเนี่ยเราสามารถ kick down หรือว่าแซงเนี่ยได้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยและที่สำคัญนะครับใครอาจจะมองว่าคันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังหรอรถขนาดนี้แน่นอนครับมีกล้องถอยหลังแน่นอนเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในตราเบนซ์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเปิดออกมานะครับผม
โอ้โห เปิดเข้ามาภายในต้องว้าวกับสีแบบนี้เลยค่ะ ไม่เคยเจอสีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะพี่แป้น
ใช่แล้วครับ สีภายในนะครับเป็นสีที่สว่างนะครับ ดูไม่ทึบนะครับกับสี Crystal Grey นะครับผมให้ความรู้สึกที่โปร่งตานะครับ ไม่เหมือนสีดำหรือว่าสีแดงนะครับผม และคันนี้นะครับยังมีความแฝงความหรูหราด้วยลายไม้นะครับ ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะพี่แป้น
แน่นอนนะครับ และตรงนี้นะครับเห็นแถบสีตรงนี้ไหมครับ จะเป็นไฟ Ambient Light นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเนี่ยสีได้ถึง 3 สีกันเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอนะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Audio อะไรนะครับ แล้วเราสามารถ control ได้ตัว Touchpad นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัว Mercedes-Benz อย่างหนึ่งนะครับ ตัว Touchpad
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ขึ้นมานั่งขับขี่ข้างบนในห้องโดยสารเนี่ยให้ความที่รู้สึกมีความเป็นสปอร์ตนะครับ เรียกได้ว่าดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยเนาะ และข้อดีนะครับ ไม่ว่าจะพี่หรือว่าน้องการ์ตูนสลับกันขับขี่นะครับ เราสามารถไม่ต้องปรับเบาะไปมาทีเดียวนะครับ เพราะระบบตัวนี้จะมีระบบ Memory Package ของเขาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับใครที่ชอบรถสไตล์คูเป้ในตระกูล C-Class ที่เลขไมล์น้อยมากๆ ห้ามพลาดรถที่อยู่ด้านข้างเราคันนี้เลยนะคะ กับ Mercedes-Benz C250 Coupe ค่ะ มาด้วยสีภายนอกเป็นสี Selenite Grey นะคะ ภายในเป็นเบาะสี Crystal Grey ค่ะสำหรับตัวรถนะคะ เป็นรถแบบคูเป้ค่ะ แต่สามารถใช้งานได้ 4 ที่นั่งนะคะสะดวกสบายแล้วก็หล่อทุกเส้นทางอย่างแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับรถปี 2017 นะครับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้เนี่ยถูกมากๆนะครับเพียง 2,490,000 บาทเท่านั้นเองครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับออปชันนะครับที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับไฟหน้าแบบ Intelligent Light System ล้อแม็กให้มาขนาดถึง 19 นิ้วนะครับกับภายในเป็นตัวเบาะหนัง และตัวพวงมาลัยที่ปรับด้วยไฟฟ้าพร้อม memory 3 จุดนะครับกับเครื่องเสียงที่มาให้พร้อมกับ Audio 20 นะครับพร้อม Touchpad และพร้อมกับกล้องถอยหลังครับผม
ต้องบอกว่าคันนี้ทั้งหล่อหรูแล้วก็แรงนะคะแซงทุกทางโค้งอย่างแน่นอนค่ะ
อย่าลืมนะครับเลขไมล์เพียง 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ไงนี่ไงคันที่บอกอะเลขไมล์น้อยมากๆเลย
โหแค่ 9,000 โลเองเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วครับรถสวยไมล์น้อยคันนี้ต้องรีบเข้ามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ